เดือนมีนาคมวันที่15ฟังเสียงนกยามเย็น ดวงจันทร์ เห็นนกไหมครับทุกคน เสียงนกยามเย็น ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมครับ ขึ้นไลน์บรรยากาศยามเย็นตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่ารามอินทรากม.7 ตอนนี้6 โมงจะครึ่งแล้ว ขึ้นไม่นานทุกคนประมาณ10 นาทีพอ รอไปรับลูกครับรอไปรับลูกลูกเลิกงานทุ่มหนึ่ง พาชมบรรยากาศตลาดรถอีกแล้วทุกคน บรรยากาศยามเย็น ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากม.7 ครับ โอ้ยเดินเดินเดินพาชมบรรยากาศ รอเวลารับลูก ลูกเลิกงานทุ่มหนึ่งครับ เดินชมบรรยากาศครับสวัสดีครับพี่ประนอมขอบคุณมากที่แวะมาเยี่ยม รอไปรับลูก ใกล้ๆทุ่มเดี๋ยวไปรับลูก ลูกเลิกงานทุ่มหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมชมครับ รถกระบะมือสอง มือก็จอด สวยงามมากอยากได้สักคัน ขอบคุณ5 ล้านดวงใจครับ กระบะมือสอง ก็ยังไม่ล้างสงสัยขายตามสภาพ คันนี้ราคา 259,000 ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 4,000 ตามป้ายตามป้าย ปี 2016 บรรยากาศครับบรรยากาศ รถเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่ ขายรถกระบะมือสอง มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย เลิกค่ำ วันนี้อ๋อ จริงๆเลิก 5:30แล้วพอดี ไม่อยากไปรอที่นู่นครับ เพราะว่าต้องไปรับลูกสาว ก็เลยรอที่นี่ดีกว่าใกล้ๆใกล้ๆจะทุ่มนึงแล้วค่อยไปรับ จะได้ไม่ต้องไปรอที่นู่นครับ รอที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวใกล้ๆทุ่มนึงค่อยไป มาชมบรรยากาศ ท้องฟ้ายามเย็น ดูท้องฟ้ายามเย็นครับ กลางวันร้อนร้อน ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศยามเย็น เขากลับกันหมดแล้ว ชมท้องฟ้ายามเย็น ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่า ขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมชม น่าจะไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง <laughs> ไม่รู้จะไปเปลี่ยนที่ไหน <laughs> อยู่ตลาดรถนี่แหละ ไม่รู้จะไปรีวิวที่ไหนละ นี่แหละครับ รีวิวที่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยๆวันหยุดค่อยๆไป หรือแถวนั้นเขาห้ามอ๋อครับไม่ห้ามครับ ก็ไม่ห้ามครับ พาชมบรรยากาศยาม